ดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้พี่มีมารับรถเป็นนิสสัน almera คันนี้นะคะ
จ้า
จ้าวันนี้พี่ได้โปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
ได้โปรโมชั่น เก้าสิบเก้า บาท
จ้า
ดาวน์ เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ได้เงินกลับบ้าน หนึ่งหมื่น บาทจ้ะ
อืม เงินทุนกลับบ้าน หนึ่งหมื่น บาทนี้เป็นโปรโมชั่นแรกของเดือนเมษายนนะคะ คุณผู้ชม ถ้าใครอยากได้เงินทำทุนกลับบ้านแบบนี้นะคะ ให้มาออกรถกับเราเลยนะคะ วันนี้หนูอยากให้พี่เชิญชวนพี่ๆน้องๆมาออกรถเต็นท์หนูหน่อยค่ะ
ค่ะ เต็นท์น่านบริการดีมากเลยนะคะ บ้านอยู่แถวนี้ เห็นมาหลายปีแล้ว รถเขาดีทุกคันเลยนะคะ
เอ้ยขอบคุณค่ะ
เชิญชวนนะคะ
อันนี้ค่ะรับเงินทุนกลับบ้านนะคะ
ขอบคุณนะคะ
การนี้นะคะหนูก็ขอให้พี่นะคะ ขับรถเนาะอย่างระมัดระวังแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้า